สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เขาเซอร์ไพรส์มาก เขาไม่คิดว่าคุณจะมีอิทธิพลกับใจเขาขนาดนี้ เขาเซอร์ไพรส์มาก เขาไม่รู้ว่าคุณจะมีอิทธิพลกับใจเขาขนาดนี้นะคะ เขาเซอร์ไพรส์มาก เขาไม่คิดว่าคุณจะมีอิทธิพลต่อใจเขาขนาดนี้ โอเคนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้า ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย รับพลังงานบวกนะ เขาเซอร์ไพรส์มาก เขาไม่คิดว่าคุณน่ะจะมีอิทธิพลต่อใจเขาขนาดนี้ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ คิดบวกนะคะ รับพลังงานดีๆนะ เขาบอกว่าการที่เราคิดบวกอ่ะ มันจะทำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ คิดพูดดีทำดี เชื่อนะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเกราะหรือเป็นสะพานบุญน่ะ ให้เราเจอคนดีๆ อย่างวันนี้ที่เรามาเจอกันในคลิปหรือแรนดอมนี้นะ แสดงว่าเราอะมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันค่ะ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้เจอคนดีๆ หรือเราอยากจะรู้อะไรจากเขาอะ ให้คิดพลังงานดีๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เขาเซอร์ไพรส์มากค่ะ เขาไม่คิดว่า คุณอะจะมีอิทธิพลต่อใจเขาขนาดนี้เนาะ หัวข้อมันอาจจะเป็นหัวข้อที่แบบอันนี้หน่อยเนาะ ยาวนิดนึง อ่าโอเคค่ะ เซอร์ไพรส์จริงๆคนนี้นะ บอกได้เลยว่าเขาช่างเซอร์ไพรส์มากๆทุกคน มีดาบเยอะมากๆเลย มันมีหัวใจที่มันเร่งรีบหรือร้อนอะ เออ มีหัวใจที่มันเร่งรีบหรือร้อน อยากจะพูดกับคุณกลัวไม่ทัน อ่า กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทัน อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กลัวไม่ทันค่ะ แล้วก็กลัวที่มัน <tsk> เหมือนแบบ ไม่รู้อะจะทำยังไงอะ อา ฟังแล้วค่ะสนุกมาก คือดูส่วนตัวกับหมอแหละ อา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีครับนะคะ สวัสดีจ้านะคะ กลัวไม่ทันที่จะบอกรัก กลัวไม่ทันที่จะต้องทำอะไรให้มันเซอร์ไพรส์ขึ้นไปอะ เหมือนตัวเขาเองอะ เก็บกด เก็บเงียบ เก็บงานทางความรู้สึก ไม่แปลกค่ะ มีดาบเห็นปะคะ ดาบก็เปรียบเสมือนคนธาตุลม กุม ตุล นะคะ กุม เมถุน ตุล จะเป็นคนธาตุลม ลมพัดลมเพลมไปลมมา มีทั้งเยือกเย็น มีทั้งสงบ หลากหลายอารมณ์อะเขาคนเนี้ยนะ จะเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างเป็นเฉพาะ <laughs> กับตัวเขาเอง อยากเงียบเงียบ อยากเฮฮา อยากเฮฮา อยากสังสรรค์ อยากสังสรรค์ อยากไปไหนไป โดยที่บางทีตัวเขาเองอะก็พยายามค่ะที่จะอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็เหมือน มีเป้าหมายนะ มีเป้าหมายในตัวเองหรือมีความคิดอะในตัวเอง อิทธิพลทางด้านเรื่องความรักของคุณเขาไม่เคยคิดนะ เหมือนตัวเขาเองก็เหมือนเป็นแบบค่อนข้างที่จะอีโก้แล้วก็มีความมั่นใจ แต่มีความที่อารมณ์ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นค่อนข้างเก็บกดตั้งแต่เด็ก คนธาตุลมชาวราศีกุมเมถุนตุลเนี่ยจะเป็นคนลมพัดลมเพพูดอะไรไม่คิดปากแซบใจร้อน แต่คุณถ้าคนนี้เป็นคนวัน เสาร์ อ่า เป็นคนวันเสาร์วันอังคารเนี่ย เขาก็จะเหมือนแบบเป็นคนที่จะเหมือน ใจนักเลง นักเลงกล้าได้กล้าเสีย ยอมหักไม่ยอมงอ จิกโก เออ ไม่ใช่จิกโกอกหักนะคะ แต่เป็นจิกแบบค่อยๆที่บอยแบนด์นิดนึง ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายบอยแบนด์มากๆ แล้วก็ในช่วงจังหวะชีวิตที่ระยะที่ผ่านมานะคะ อาจจะแบบลองผิดลองถูกมา แล้วทางด้านเรื่องความรักของเขาอะค่อนข้างที่จะล้มเหลวใช่ไหมคะ พอเขาได้มาเจอคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ รู้สึกประทับใจหลายๆอย่างในท่วงทำนองที่เขาเป็น หรือคุณเป็น คนคนนี้นะคะ จะบอกว่าอยู่แดนไกลจากคุณก็ได้ไหม ได้ค่ะ อยู่ใกล้คุณได้ไหม ได้ แต่ใกล้เนี่ยในลักษณะที่หัวใจแนบชิดติดกัน ความเซอร์ไพรส์ของเขามันมีหลายอย่างมาก จิโก้คนนี้ นักเลงคนนี้ นักเลงหมายถึงเป็นนักเลงการทำงานที่ไม่ยอมใครปากแซบใจร้อน จริง เขาต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องแข่งขันนะคะ ในแวดวงการทำงานของเขามันเป็นแวดวงของการแข่งขัน เร่งรีบใจร้อนประสานงานของเขาเป็นในลักษณะแบบนี้เลย เขาจะต้องเจอผู้คนมากมายค่ะ ฉะนั้นค่ะ การที่เขาได้เจอผู้คนมากมายเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยล้าอ่อนแรง รู้สึกว่าไม่ความขาดความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อ้าวันนี้มี prop จ้ามีหนูจ้านะคะ มีหนูมาให้ดูนะจ๊ะ อย่างเพลิดเพลินจ้าทุกคน <laughs> โอเคค่ะนะคะ ไม่ค่อยพูดแต่ชอบทำอะไรเรื่องเซอร์ไพรส์ บางครั้งก็เรียกนิ่งก็นิ่งไปเลย อยากพูดอะไรก็พูด เออ บางครั้งเราส่งข้อความหรืออะไรไปเนี่ยก็นิ่งใส่เราฟอร์มเราแหมอยากจะจิกก้นหรือเกินอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคค่ะ คนคนนี้นะจะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่ชอบสังคม การอยู่สังคมของเขาจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เพราะเขาต้องมีการแข่งขันเร่งรีบ ไม่งั้น ไม่งั้น ชาวราศี กุมเมถุนตุลเนี่ยจะอยู่กับคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนด้วยกันไม่ได้ ต้องอยู่กับคนใจเย็นนะคะ คนคนนี้ต้องอยู่กับคนใจเย็น ต้องเหมือนคนที่ใจเย็นเนี่ยที่จะไม่อยู่กับเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีสติและปัญญา นะคะ แล้วก็คนคนนี้จะเป็นธาตุไฟได้ค่ะ ธาตุไฟชาวราศีเมษ นะคะ เมษสิงห์ธนูไฟ นะคะ ไฟอาทิตย์นะคะ ไฟอาทิตย์ แล้วก็ ไฟอาทิตย์นะคะ ไฟเสาร์เออไฟเสาร์นะ ลมจะมีสองช่วงค่ะ ขออภัยค่ะ ลมจะมีอังคารกับราหูเลขแปดถ้าใครมีเลขแปดนี่แน่นอนค่ะ ไม่กลัวใครไม่เกรงใคร เป็นคนที่ค่อนข้างที่วัยเด็กวัยเยาว์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะเติบโตมาด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยมีผู้ใหญ่รักและเอ็นดูละค่ะ ในช่วงที่มันบั้นแต่เขาจะเก่งมากๆ คนที่จะชอบเขานารีค่ะ นารีก็เป็นเหมือนคนที่นารีอุปถัมภ์อะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเหมือนตัวคุณนะก็หลงเสน่ห์เขานะเอาจริงๆ ตัวคุณเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนกับเขาเลยอะแต่หลงเสน่ห์เขาอืมมันโดนใจจังเลย อ่ะอืมมันดีจังเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีคนที่ ที่คนที่รักคนที่มีอายุชอบนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ <coughs> งานงานเงิน หาจนครบหมดแล้ว แต่เขาเบื่อสังคมที่เขาเป็นสังคมมีแต่การแข่งแย่งชิงดี มีแต่หน้ากากเขาเบื่อความปลอม นะคะ เขาเบื่อความปลอมในสังคม เขาอยากเจออะไรที่มันเป็นเรียวๆธรรมชาติ เขาไม่อยากที่แข่งแย่งกับใคร เขาเหนื่อย เขาอยากที่จะไปหาภูเขาธรรมชาติแล้วไปกับคนรู้ใจนะคะ แล้วไปกับคนรู้ใจนะคะ ชอบจังเสียงอชอบเสียงจังค่ะน่ารักโอเคค่ะนะคะแล้วไปกับคนรู้ใจนะคะ คนรู้ใจในที่นี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเรียว นะคะ มีความเป็นธรรมชาติ มีโมเมนต์ที่มันรู้สึกว่า เอ่อ ทำให้ใจฟูได้อะคุณ หนูเพิ่งขับรถโอ้ขับรถดีๆค่ะลูกนะคะ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะ สามารถพูดคุยกันได้อย่าซีเรียสคนที่เข้ามาดูนะ เป็นไลฟ์สดค่ะนะคะ แม่หมอไลฟ์สดให้ทุกคนฟังนะ โอเค ให้ดูไพ่ใบต่อไพ่ไปเลยค่ะ เนี่ยเขาชอบเป็นอะไรที่มันธรรมชาติ อะไรที่สบายหูสบายตาเหมือนกับทุกคนน่ะที่ที่เข้ามาฟังเนี่ยแสดงแสดงว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในนี้ก็มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันกับหมอเขากับคุณก็มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ถ้าคุณเชื่ออดีตชาติบุญเพสันนิวาสหรือแม้แต่จักรวาลสรรสร้างให้คุณได้เจอกัน ทำไมมีคุณแปลกใจไหมทำไมมีหลายอย่างเลย ไม่ใช่เพียงแค่เขาเซอร์ไพรส์นะ คุณมีไหมตังหงิดตังหงิดใจนิดๆทำไมคุณยังอยู่รอเขาอยู่อะทำไมคุณยังเหมือนแบบที่จะเฝ้ารอติดตาม แก้ไข เปลี่ยนแปลงในตัวเอง ก็เพราะว่าตัวคุณน่ะก็สนใจเขาเหมือนกัน เอาง่ายๆนะ ตัวคุณก็ฟอร์มเยอะเหมือนกัน เพราะอะไรความผิดพลาดการเลือกคู่ที่ผ่านมา มันทำให้คุณเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณ อันนี้ไม่แปลกค่ะ มันเป็นดีมากๆเลยใครที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเราเลือกใครเข้ามาหรือเราคัดกรองเขาอะชีวิตเราจะไม่เหนื่อยกับทางด้านเรื่องความรัก อย่าตัดสินใจเร็วหรือว่าอะไรเร็ว เหมือน Random นี้ Random นี้มันจะบอกว่าเขาเซอร์ไพรส์คนใจร้อน คนปากแซบอีโก้ คนมึนๆอื่นๆ หรือไม่ก็เป็นโลกส่วนตัวราหูนี่แหละค่ะ เหมือนแบบตัวเขาบางทีอะเอาจริงๆนะ เขาก็เป็นคนที่ เอ้ย โลกส่วนตัวเยอะนะ อย่าบอกว่าไม่มีโลกส่วนตัว เขามีโลกส่วนตัวเยอะนะ บอกเลย คนคนนี้นะ ถ้าจะเข้าถึงจริงๆอะนะนะจะมันต้องมี passion หรือเป้าหมายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะต้องจับต้องได้แน่ๆเลยนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเขาต้องการ เขาต้องการใครสักคนที่มาเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งที่ safe zone เขาได้ เขาไม่ใช่ไม่เก่งเขาเก่ง แต่เขาอยากได้คนที่เก่งกว่าทางด้านสภาวะอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ได้ control อารมณ์ได้ ไม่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 เยอะแยะอะเป็นธรรมชาติกับความคิดเป็นธรรมชาติกับชีวิตอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากที่ผ่านมาปวดหัวจังเลยอะมีคนเข้ามาจีบเขามีคนเข้ามาดูแล support เขาแรกๆดีไปหมดเลย พอหลังๆเขารู้สึกปวดหัวรู้สึกวุ่นวายกับชีวิตมาจะไม่วุ่นวายยังไงล่ะเธอเอ้ยคนคนนี้ก็เขาเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะมันเข้าถึงยากแล้วก็มันไม่ได้มีใครมาอดทนเหมือนที่คุณอดทน นะคะเขา อยู่กับคนยากมากๆ คนที่จะมาอยู่กับเขาได้ต้องอดทนจริงๆ มองโลกในแง่บวก มีธรรมชาติ มีความเป็นเรียลนะคะ ไม่คิด อะไรเยอะแยะ ถ้าคิดเยอะอยู่กับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นคนเยอะจริงๆ คนคนนี้นะ และเป็นคนที่อยากนิ่งๆ อยากเฉยๆ อยากเงียบๆเออซึ่งจะไม่ค่อยมีใครที่จะชอบลักษณะแบบนี้ แต่ตัวคุณอะคุณเป็นคนที่โอ๊ยไม่ได้คิดอะไร ฉันไม่ได้คิดอะไรจ้าฉันก็ถ้าฉันอยากจะคุยกับเธอ หรือฉันอยากจะคุยกับคุณน่ะ นะคะ ฉันอยากจะมอบความรักให้กับคุณ ฉันอยากจะมอบความหวังดีให้กับคุณ และฉันอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแค่นั้น ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่คิดอะไรมากนะคะ สิ่งที่มันเกิดนะคะ สิ่งที่มันเป็น สิ่งที่มันเกิด มันคือจุดใต้กำเนิดของชีวิตที่มันรู้สึกว่า คุณรู้ไหมว่า เขาอะกำลังที่จะเหมือนแบบ นั่งสังเกตตัวเองอะทำไมใจเขาเต้นแรงตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วรู้สึกดีใจทุกครั้งที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าเขาอะจริงๆแล้วเซอร์ไพรส์มากเลยนะ คุณทำไมเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกยิ้มได้ คนนี้เป็นคนยิ้มยากมากนะ เป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกความรักกับใครได้ง่ายๆ แต่คุณ คุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ายิ้ม อยากที่จะเจอคุณ อยากที่จะมอบเนี่ย มอบถ้วยอันเนี้ยนะคะ มอบถ้วยนะ เออแฟนใช่คุยทุกวันเพราะเขาออดอ้อนคุณไงคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ อิทธิพลของความรักไม่ว่าจะเป็นคนคนเก่าคนใหม่หรืออะไรก็ตามน่ะ ถ้าเขาชอบแสดงว่าเขาหลงใหลในเสียงของคุณ ออดอ้อนน้ำเสียงฉอเลาะมีลูกเล่นมีโมเมนต์นะคะ มีโมเมนต์ มีอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ณ ปัจจุบันเนี้ย สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเลย ถ้าเขาแดนไกลเขาก็ได้แต่มองรูปคุณ แล้วก็มองหน้าคุณนะคะ มองหน้าคุณนะคะ เออ มองหน้าคุณแล้วมันเหมือนแบบ อุ๊ย รู้สึกประทับใจ อ๋อ นะ รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็มีความใจดี เหมือนอาจารย์ที่อ่านนี่แหละ <laughs> โอเคค่ะ นะคะ คุณเป็นคนใจดีมากๆ ใจเย็น ใจดี มองโลกในแง่บวก แล้วก็มองโลกในแง่กว้างมากๆ เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนที่เรียว ธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง ความผิดพลาดของคุณทางด้านเรื่องความรักหรือการใช้ชีวิตของคุณอ่ะ มันทำให้คุณเติบโตมากขึ้น พอคุณเจอคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้ ราหู หรือเป็นคนลม หรือเป็นคนไฟแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าเอ็นดู หรือเป็นห่วงเขา แล้วสัมผัสตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นการสัมผัสที่ เฮ้ย มันได้ความจริงใจอ่ะ เออ มันได้ความจริงใจ ได้ความจริงจัง และ และฟังนะคะ และได้ความชัดเจน ความชัดเจนของคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกใจฟู เออ ใจฟูนะคะ ใจฟู ใจเบิกบาน ใจมีความสุขนะคะ ใจมีความเมตตาของคุณ คุณไม่ได้แสดงออกทางโลกภายนอกอย่างเวอร์วิงอลังการมาก เอ้ย คุณมีธรรมะนะ ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคุณมีธรรมะ ข้อนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาชอบนะ เออ เขานั่งจินตนาการฝันไปแล้วนะว่าเขาจะพาคุณไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์ ถ้าเขามีโอกาส เขาจะพาคุณไปนะคะ ปฏิบัติปฏิบัติธรรมเดทแรกของเขาก็คือจะพาคุณไปวัดนะคะ ไปถือศีลภาวนา เนี่ยคนคนนี้นะอาจจะเป็นรักวัยเยาว์ก็ได้นะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำอะไรแบบเนี้ย อะไรที่เคยทำก็ก็ก็จะทำให้มันดีๆขึ้น คนนี้เซอร์ไพรส์ค่ะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ เขาก็ไม่เคยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณทำไมคุณถึงมีอิทธิพลทางด้านความรู้สึกเขาขนาดนี้ เขาทบทวนแล้วทบทวนอีก ทบทวนแล้วทบทวนอีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ มันมีจุดกำเนิดตรงที่เขาชอบคนจริงจัง เขาชอบคนจริงใจ เขาชอบคนชัดเจน เขาชอบคนที่เป็นกันเอง มีมิตรไมตรี มีมิตรสัมพันธ์ เป็นคนที่ชัดเจนกับชีวิต ไม่ปลอม ไม่หลอก ไม่เยอะ ไม่แยะ ไม่มากมายกับชีวิตมากๆ คุณเรียนรู้อะไรที่มันเข้ากับเขาได้นะคะ เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมเขายิ้มได้อะ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่า เออ รู้สึกดีจังเลย อยากเจอคุณในทุกๆวัน อยากที่จะสัมผัสความรักอันนี้ทุกๆวัน มีคนมากมายค่ะ เข้ามาในชีวิตเขาให้เลือกเยอะ หลาย หลากหลายหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ทำไมต้องเป็นคุณ ปักธง ปักหลักที่คุณ เพราะว่าความสบายใจไงคะคุณคะ คุณทำให้เขาสบายใจ คุณทำให้เขารู้สึกว่าความรักมีอยู่จริง คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า ว้าว มันพิเศษมากๆเลย ทำไมคุณให้คุณค่าเขาได้ขนาดนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบร่ำรวย ยศถาบรรดาศักดิ์เยอะขนาดนั้น แต่ทำไมคุณให้ความสำคัญเขาจังเลย อันนี้คือความประทับใจ ทำไมคุณอ่อนโยนละเอียดอ่อนกับเขาจัง ทำไมคุณอดทน คุณมีใจเมตตากับเขาจังเลย คุณมีแบบ infinity อะ ความฉลาดน่ะ ที่จะเข้าเข้าถึงเขาได้อะ มัน get มากๆเลย เขาไม่ค่อยได้เจอใครนะคะ ที่รู้ใจเขาขนาดนี้ มันน้อยมากๆเลย เนี่ยเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เขาคิดว่า โอ้โห เขาไม่เคยคิดว่าคุณน่ะจะมีอิทธิพลทางใจเขามากขนาดนี้ เอาจริงๆนะ เขาไม่เคยคิดเลย เขาไม่เคยคิดว่า คุณจะเข้ามาเป็น safe zone หรือทำให้เขายิ้มได้ในแต่ละวัน ความมีเอนโดฟินที่เป็นความสุขของเขามันเปล่งประกาย เปล่งรัศมีในตัวเขามากๆเลย ไม่แปลก เพราะอะไร รอยยิ้มของคุณ ใบหน้าอันอ่อนหวานของคุณ มีเล่ห์เหลี่ยมบ้างก็ได้นะ อะไรแบบเนี้ย เออ คุณอะแบบไม่ได้มีแบบเหลี่ยมที่จะเข้าไปแล้วอยากจะได้อะไรจากเขา เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาผลประโยชน์อะไรจากคุณ เขาแค่ต้องการความรักที่ผ่านมานะ เขาโหยหาความรักนะคุณ เขาโหยหาความรัก เขาโหยหาความเมตตา เขาโหยหาความที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็น safe zone ในแรงบันดาลใจ หรือใครสักคนหนึ่งเข้ามาในจังหวะที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้อจังเลย ทำไมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันย่ำแย่มากเลย เขาให้ใจคนนู้นคนนี้ แต่ทำไมเขารู้สึกว่าผิดหวังตลอดเวลา ก็เขาเป็นกลมไงคะ ลมก็ปากแซบใจร้อนอยู่แล้ว จิโกะอกหักอยู่แล้ว เออ เป็นลมนะคะ เป็นลม เป็นราหูอีก แล้วมีความมั่นใจในตัวเอง จะไม่อย่างนี้ได้ยังไง ไม่มีใครอยู่กับเขาได้ อะไรประมาณนี้ แล้วคุณก็ให้โอกาสเขา ให้โอกาสในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณให้โอกาสแก้วแหวนเงินทองเขา แต่คุณหยิบยื่นถ้วยเห็นไหมคะ ถ้วยคือธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก นะคะ คนวันพุธ คนวันศุกร์จะมีเสน่ห์เจรจาพาทีพ่อค้าแม่ค้า เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ธาตุดิน ชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะ จะเป็นคนที่หนักแน่น คุณทำงานเก่ง อันนี้ก็คือไฮไลท์ของคุณเลย ที่คุณดีมากๆกับเขา คุณทำงานเก่ง คุณหาเงินเก่ง คุณลำบากมาตั้งแต่เด็ก คุณเลยรู้คุณค่าของการทำงาน หรือ การหาเงิน การทำงานของคุณ คุณ หยิบจับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง คุณไม่เคยคิดว่าการที่คุณทำอะไรที่มันน้อยๆจะไม่ได้เงิน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่ ไม่ได้มือห่างตีนห่าง หรือในสมัยโบราณเขาพูดอย่างนี้นะ มือห่างตีนห่าง ไม่หยิบจับอะไร แต่คุณนิดหน่อยคุณก็ทำเงิน คุณไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา คุณเป็นคนขยัน สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่คุณรู้ไหมว่าคนที่ อาจมีลักษณะโดดเด่นคือทำงานเก่งเป็นนักวิชาการแล้วคิดเยอะถูกกาลเทศะเนี่ยแล้วก็แต่งตัวที่มันเข้าเข้าอะไรเข้า เข้ากับบริบทที่เขาต้องการเนี่ย คนแบบนี้นะคะเขาชีวิตคู่อ่ะจะอยู่กันด้วยกันได้นานจะมีคนหนึ่งที่อ่อนคนหนึ่งลงคนหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนที่ไฟเหมือนกันลมเหมือนกัน เยอะนะคะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ปรับฉะนั้นคุณเป็นดินเป็นน้ำเนี่ยคุณก็จะเหมือนลมก็ได้นะคะแต่คุณจะเป็นลมที่พัดแล้วเป็นลมที่สงบนิ่งไม่ได้เป็นลมพายุแบบนี้ค่ะนะคะเขารู้สึกว่าโอเค เซอร์ไพรส์มากๆเลยโอ้โหไม่ได้มีอะไรที่มันว้าวเลยการแต่งตัวหรือว่าล่อแหลมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ คุณสามารถที่จะมัดใจเขาอยู่ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความเป็นกันเองของคุณด้วยความรู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ได้ต้องการนะคะไม่ได้ต้องการความรักหรือว่าให้เขามารักคุณแค่ต้องการมิตรภาพที่ดีคุณค่อยๆกระเถิบเหมือนเต่าอ่ะค่อยๆค่อยๆไปก็คิดว่าถ้าเขารักคุณใช่ไหมเขาก็จะรักเองถ้าไม่รักก็ไม่เป็นไรมันอาจจะไม่ใช่คู่ชีวิตกันหรืออาจจะไม่ได้ใช่คนที่มันมาเจอกันคุณเรียนรู้ธรรมชาติคุณเรียนรู้กฎแห่งกรรมคุณเลยนำสิ่งเนี้ยที่คุณทำเป็นเหมือนธรรมชาติของคุณอะโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะเฮ้ยเขาสัมผัสได้ตรงนี้ เขาสัมผัสคุณได้แบบนี้เลยค่ะนะคะโอ้โหคุณดีนะคุณเยี่ยมเลยสติง ราชสีห์ตนนี้ที่เปรียบกับไฟไม่เคยคิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้เกิดขึ้นกับเขาวันนี้ค่ะมันเป็นวันที่ยิ่งยวดมากๆเลยรู้สึกว่าอืมไม่ได้แล้ว ก่อนเทศกาลปีใหม่นี้คริสต์มาสนี้จะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นจะต้องบอกรักคุณหรือหรือจะไม่นิ่งแบบนี้แล้วเพราะเขากลัวนะคะเพราะเขากลัวใครเข้ามาหาคุณเพราะเขาทดสอบหัวใจตัวเองแล้ว เออเขาทดสอบหัวใจตัวเองแล้วว่าเอ้ยเขาก็ทำคุณทุกรูปแบบเลยเนาะไอ้คุณก็ยังอยู่กับเขาเนาะ แสดงว่าคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่มันเหมือนแบบ ดีมากๆเลยก็จะไม่ดียังไงเขามองไปรวมถึงสภาพแวดล้อมคนรอบข้างของคุณสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ ทุกๆอย่างที่อยู่ข้างๆคุณใกล้ๆคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นถ้วยถ้วยแห่งน้ำน้ำแห่งความสำเร็จน้ำแห่งความหวังดีน้ำแห่งความดีใจแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเขามีความหวังได้ถึงแม้จะเป็นความหวังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนมีความต้องการทางด้านเรื่องความรักมันมีความเสน่หาทางด้านเรื่องความรักอะเขามองไปไกลถึงถึงถึงขั้นรักแล้วนะ ถ้าเขานิ่งเนี่ยแสดงว่าเขามีเรื่องในใจนะคะคุณไม่ต้องคิดมากหรือคุณไม่ต้องเครียดนะเขาอยากจะผ่านบอกอย่างนี้มาเลยเพราะเขาคิดอะไรเยอะมากที่อยู่ในหัวเขา นะคะ เนี่ยค่ะ มันมีแต่เรื่องบันเทิงอะ มันมีแต่เรื่องที่มันเป็นเหมือนธุรกิจการงานการค้ากิจการรุ่งเรือง ถ้าเขาเขาได้คุยกับคุณอะเขารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมรู้สึกดีจังอะรู้สึกว่าคุณน่ะมีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้ๆตรงเขานะ เรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องเซอร์ไพรส์หนึ่งนะคะ มันเหมือนแบบตัวคุณก็เป็นนักหัวการค้าเหมือนกัน เป็นนักหัวการค้า เป็นนักเก็งกำไร เป็นนักเทรดหุ้น เป็นนักทำอะไรที่เป็นนักธุรกิจนักลงทุน เขาจะชอบมากเลยคนที่ฉลาด เขาชอบคุยกับคนฉลาด เขาชอบคุยที่ คุยแล้วรู้สึกว่าถ้าเขาหยุดฟังได้ฉะนั้นนั่นแหละค่ะ คือเขาเขามันเซอร์ไพรส์อะไรที่มันเป็นพิเศษมากๆเลย เขาไม่เคยทำแบบอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นครั้งแรกๆในชีวิตเขาเลยก็ได้ค่ะ คนนี้นะ คนที่มีอีโก้ passion เป้าหมายการดำเนินงานเยอะแยะตะแปะขายทั่วอะไรก็ตามโอ้แล้วไม่ยอมคนยอมคุณค่ะนะคะ ถ้วยเป็นถ้วยแห่งความรักจ้องตาก็รู้ใจ เขาเขาคิดว่าคุณอะ รู้ใจเขาที่สุด เขาคิดว่าคุณดีกับเขาที่สุด แล้วเขาคิดว่าเขาอะไว้ใจคุณเขาไม่ไว้ใจใครนะ มันเป็นถ้วยไง ถ้าเขาจะพูดอะไรหรือบอกอะไรเขาจะเขาจะไว้ใจคุณคนเดียว เขาไม่ไว้ใจคนอื่น เพราะคนอื่นเข้ามาเพียงเพราะผลประโยชน์ ผิวเผินภายนอกนะคะ มองแล้วดูมีแค่เปลือกอย่างเดียว เอาผลประโยชน์จากเขา พอเขาให้ก็ดี ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ดี แม้กระทั่งญาติพี่น้องเหมือนกัน พี่น้องท้องเดียวที่ตักคานกันตามมาหรือเหมือนกัน มีแต่ความโลภผลประโยชน์ว่าร้ายใส่ร้ายกันเขาเลยเลือกที่จะเป็นคนสันโดษและบวกเขาเป็นคนธาตุไฟธาตุลมอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เขาสันโดษมาก ความสันโดษของเขาทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ยเขาแกร่งขึ้นแล้วเขาอยากจะเลือกคู่ชีวิตหรือคนที่ดีเข้ามาในชีวิตจริงๆนะคะแรนดอมนี่เป็นของคุณนะคะ พลังงานนี้ตรงของคุณค่ะ แล้วก็ เชื่อว่าคนคนนี้นะเขามีความคิดที่ดีค่ะ แล้วเป็นผู้นำให้คุณได้นะ Judgment ค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เขาเชื่อว่าบาปบุญคุณโทษเหมือนกับคุณเหมือนกัน คิดดีจะทำให้ได้ดี ถ้าคิดไม่ดี จะไม่โอเค เขาก็ตันอยู่แต่พ่อแม่นะ ดูแลพ่อแม่นะ รับผิดชอบเยอะ แต่เขาจะไม่ค่อยสุงสิงกับญาติพี่น้องสักเท่าไหร่ เพราะอาจจะแบบในช่วงวัยเยาว์ของเขากับญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรอยกัน คืออยู่กับอยู่กับญาติพี่น้องไม่ได้แต่อยู่กับพ่อแม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเป็นคนสันโดษนิดนึงเก็บกดทางความรู้สึกอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเป็นคนที่คุณตัวคุณออร่าพลังงานเออพลังงานรอยยิ้มของคุณช่างโดดเด่นมากๆ อะไรก็ตามที่เป็นคุณนะเขาเลือกเซอร์ไพรส์มากๆเลยเขาไม่คิดว่าอิทธิพลเนี่ยใจเขามันกลัวแล้วว่า กลัวว่าคุณจะมีคนอื่น หรือกลัวว่าใครจะมีใครมาชอบคุณอะมันมีความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่นะ เอาละมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องบอกชอบคุณหรือบอกรักคุณ มัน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 ไม่ได้แล้วมันจะต้องมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากเพราะ star คือดวงดาวความอบอุ่นที่เขามอบให้กับคุณนะคะ มีความหวังแห่งความรักนะคะ เขาคิดว่าเขาโชคดีหรือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่เขาได้เจอคุณ และคุณก็ยังอยู่กับเขา ยังให้ ความสำคัญให้มิตรไมตรีมิตรภาพกับเขา เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้เลย แต่วันนี้เขาได้เจอแล้วเขาจะเก็บไว้ให้ดีที่สุด เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานนี้ต้องขอบคุณค่ะนะคะ ทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครเข้ามาแล้วคือพลังงานของคุณฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เขาไม่เคยคิดเลยว่า จริงๆมันเซอร์ไพรส์กับเขามากอะว่าคุณมีอิทธิพลกับความรักกับคนที่หน้านิ่งเงียบเฉยไรเป็นตัวของตัวเองไม่สนใจใครไม่ฟังใครแต่วันนี้ทุกอย่างหยุดแล้วหยุดตรงนี้ที่เธอค่ะ มันเป็นความหยุดที่มันรู้สึกว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมไปกับคุณค่ะ วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วมีความสุขนะคะ happy happy ค่ะนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมาก ใครที่ยังก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยนะคะ และเรามาพบกันใหม่นะคะทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะ